สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด พิษโควิดยังหนัก เสี่ยงตกงาน แปดล้านสี่แสนคน เด็กจบใหม่เตะฝุ่น ห้าล้านสองแสนคน วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม นายทศพร สิริสัมพันธ์ เลขาธิการสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสสช เปิดเผยว่า ภาวะสังคมไตรมาสที่ หนึ่งทับสองห้าหกสาม พบการจ้างงาน สามสิบเจ็ดล้านสี่แสนคน ลดลงต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันปีก่อน ลดลง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยปัจจัยสำคัญที่กระทบต่อการจ้างงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คือ การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลให้บางกิจการต้องหยุดชั่วคราว โดยสสช.ประเมินว่าจะมีแรงงานที่มีความเสี่ยง ต้องถูกเลิกจ้างในปีนี้ประมาณ แปดล้านสี่แสนคน รวมทั้งผลกระทบจากภัยแล้งที่ส่งผลให้การจ้างงานในภาคเกษตรกรลดลงด้วย โดยคาดว่าผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และปัญหาภัยแล้ง ต่อการจ้างงาน การว่างงาน จะเริ่มเห็นชัดเจนขึ้นตั้งแต่ไตรมาสที่ สองทับสองห้าหกสาม และชัดเจนมากขึ้นในช่วงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยคาดว่าทั้งปี อัตราว่างงานจะอยู่ในช่วง สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นหรือประมาณ สองล้านคน เพิ่มขึ้นจากค่าเฉลี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ สี่แสนคนต่อปี นับเป็นอัตราการว่างงานสูงที่สุด เทียบเท่าวิกฤตต้มยำกุ้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ แม้ว่ารัฐบาลจะมีการออกพรก.กู้เงิน หนึ่งล้านล้านบาท โดยแบ่งไปใช้ในโครงการสำหรับการจ้างงาน สี่แสนล้านบาทแล้วก็ตาม ถ้าหากไม่มีพรก.ตัวเลขว่างงานก็จะเพิ่มขึ้นอีก นายทศพรกล่าวว่า ปัจจุบันรัฐบาลมีมาตรการช่วยเหลือแรงงานแล้ว สามสิบเจ็ด ล้านราย แต่ต้องช่วยให้ประชาชนเข้าถึงมาตรการ เพราะจากการสำรวจพบว่ามีลูกจ้างที่ไม่ได้รับการช่วยเหลือ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และไม่รู้เกี่ยวกับมาตรการ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งต้องติดตามภาวะเลิกจ้างและการว่างงาน โดยเฉพาะในช่วงพฤษภาคมถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะมีแรงงานจบใหม่เข้าสู่ตลาดแรงงานประมาณ ห้าล้านสองแสนคน ซึ่งอาจไม่มีตำแหน่งงานรองรับ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีมาตรการสร้างงาน และจ้างงานที่เพียงพอเพื่อรองรับผู้ที่มีความเสี่ยงจะหางานไม่ได้ ในส่วนของหนี้สินครัวเรือนชะลอตัวต่อเนื่อง มีมูลค่า สิบสามจุดสี่เจ็ด ล้านล้านบาท ขยายตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ชะลอตัวลงจาก ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสก่อน เป็นผลจากสินเชื่อทุกประเภท ปรับตัวลดลงโดยแนวโน้มสินเชื่อครัวเรือนไตรมาสที่ หนึ่งทับสองห้าหกสาม คาดว่าจะชะลอตัวลง จากการหดตัวของเศรษฐกิจ และการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ภาพรวมคุณภาพสินเชื่อด้อยลง โดยยอดคงค้างหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ ไตรมาสที่ หนึ่งทับสองห้าหกสาม อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าหก แสนล้านบาท เพิ่มขึ้น ยี่สิบสาม จุดหกเปอร์เซ็นต์ และคิดเป็น สามจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ต่อสินเชื่อรวม ปรับตัวสูงขึ้นจาก สองจุดเก้า ในไตรมาสก่อนนายทศพรกล่าวถึงสถานการณ์ทางสังคมที่สำคัญ พบว่ามีปัญหาการเลิกเรียนกลางคันของเยาวชนที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น โดยความยากจนเป็นสาเหตุสำคัญในการหลุดจากระบบการศึกษาของเด็กและเยาวชน จากข้อมูลพบว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีเด็กและเยาวชนด้อยโอกาสอยู่นอกการศึกษากว่า หกล้านเจ็ดแสนคน สะท้อนถึงความเหลื่อมล้ำอย่างชัดเจน นอกจากนั้นยังมีกลุ่มเด็กที่หลุดจากระบบการศึกษาไม่ได้อยู่ในสถานการณ์จ้างงาน มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อยู่ที่ สิบสองจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเยาวชนในช่วงอายุ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปี หรือประมาณ หนึ่งล้านสองแสนคน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ